โอเคพร้อมครับนับสามสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ปีด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ปีค่ะ ซื้อรถกับทางเซลล์น้องพี่แกงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เอาง่ายๆคือสะดวกสบายครับ คือประสานงานได้แบบ ทันช่วงแบบเราอยากได้อะไรอยากได้ข้อมูลอะไรก็คือสามารถได้รู้ได้เลยอย่างเงี้ยครับมันแบบว่าตอบโจทย์เราว่าคือเราไม่ต้องรอนานว่าเอออยากรู้อะไรข้อมูลอะไรคือน้องสามารถตอบได้เลยทุกอย่างไงครับ
ทักไปตอนไหนน้องตอบตอนนั้น
อ่าใช่ครับก็คือใช้เวลาไม่นานนะครับก็คือน้องสามารถตอบกลับมาแบบให้เรารู้ข้อมูลทันทีว่าเราอยากได้อะไรอยากรู้อยากทราบข้อมูลตรงไหนน้องตอบทันทีเลยครับ
เจอน้องที่ไหนคะ
ก็ใน Facebook ด้วยครับแล้วก็ตามโชว์รูมก็พยายามดูหลายที่แล้วมาเอะใจที่นี่เพราะมันใกล้เพราะเราเคยคุ้นชินกับแถวนี้นะครับ อืม
ก็เลยเจอน้องเลยคุยระยะเวลาการคุยกว่าจะออกรถนานไหมคะ
ใช่ครับ อ่า โอ้โห รวม2 เดือนไหมครับเกือบ2 เดือนครับคือตอนแรกก็คือคุยเบื้องต้นแล้วปรากฏว่าคือช่วงนั้นคือเหมือนรอจังหวะว่าตัวเองอาจจะปรับฐานเงินเดือนให้มันขึ้นอีกนิดนึง แต่รอไปก็คืออ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็คือมั่นใจว่าคือจะเอาที่นี่แหละคือตอนแรกดูไว้สองที่ก็คือบางบ่อที่หนึ่งแต่ว่า มันช้าน้องเขาประสานงานได้เร็วกว่าก็เลยว่าเลือกที่นี่ดีกว่าครับ
เพราะอะไรถึงเลือกใช้ฟอร์ดคะ
ผมว่านะช่วงล่างแข็ง แล้วก็มันสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์จริงครับอย่างตัวผมเนี่ยก็คือเป็นครูใช่ไหมครับก็คือบรรทุกเนี่ยโหใช้คนเยอะ10-20คนของเวลาของอ่ะเวลาโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นของผมรับผิดชอบทั้งหมดเลยขนทุกอย่างมันก็ถึงแบบฟอร์ดก็คือมันแข็งแรงจริงครับก็เลยต้องใช้ฟอร์ดนี่แหละครับ
ค่ะ ต้องถามย้ำอีกทีนึงเป็นอาชีพครูแต่เลือกใช้กระบะฟอร์ดเพราะอะไรคะพี่
อ่า มันใช้ได้ทั่วถึงนะครับเอาจริงๆนะเด็กก็ใช้ได้ขนของก็ใช้ได้คือมันใช้ได้ครบทุกอย่างเลยครับมันถึงต้องเป็นฟอร์ดนะครับ
ครั้งเดียวคำถามเดียวจบไปในประโยคเลย ก็คือตั้งพี่ปีออกรถไปเนี่ยก็คือได้ไปใช้เลย
ได้ใช้แน่นอนครับ100%ครับ ไม่ได้ใช้ตัวเองนะใช้กับเด็กใช้กับโรงเรียนแน่นอนครับ
โอ้ให้เห็นพี่ปีบอกว่าที่โรงเรียนส่วนใหญ่คุณครูจะใช้เป็นรถเก๋ง
ใช่ครับ
เราเลยเสียสละซื้อกระบะไปเลย
อ่าใช่ครับ <laughs> จะพูดอย่างนั้นก็ได้
<laughs> ช่วย
อืม
เหลือเด็กๆด้วย
เราก็อยากใช้ด้วยส่วนหนึ่งก็คือกระบะมันใช้ได้หลายอย่างจริงครับนะเวลาเราไปต่างจังหวัดไปเที่ยวเงี้ยเวลาขนของไปที่ต่างๆมันขนของกลับมาได้เยอะอย่างเงี้ยครับส่วนถ้าเป็นรถพวกรถเก๋งรถอะไรมันก็ขนได้น้อยเนี่ยครับกระบะคุ้มค่ากว่าครับ
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหอันนี้ยอดเยี่ยมครับดีมากครับ
ให้กี่คะแนนดีคะพี่
ถ้าเต็ม10ก็คงต้องให้10ครึ่งได้ไหมครับอย่างเงี้ย
10ครึ่ง <laughs> ให้เกินมาหน่อยนึง <laughs> โอเคได้ค่ะสุดท้ายเลยค่ะอยากให้ทางพี่ปีค่ะเป็นตัวแทนของครอบครัวเป็นตัวแทนของลูกค้าที่กำลังมองหารถและสนใจในการออกรถฟอร์ดครั้งนี้ค่ะก็อยากจะให้พี่ปีเป็นตัวแทนนิดนึงค่ะเผื่อลูกค้ามองเห็นแล้วอยากออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาพระราม 5 กับเซลล์น้องพี่แกงนิดนึง
ก็ยังไงก็ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อน้องพี่แกงได้เลยครับ บริการดีน่ารัก แล้วก็เข้าถึงได้เร็วจริงๆครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ความแข็งแรงนะครับ ไว้ใจได้เลยครับฟอร์ดแน่นอนครับผม
โอ้นี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด IMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะเชิญค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ปีนะคะที่วางใจให้พี่แกงดูแล เพราะว่าก็คุยกันมาหลายเดือนแล้วคุยแรกๆก็พี่เขาก็ทักมาแล้วเขาก็หายไปเขาบอกเขายังไม่พร้อมหนูก็เออโอเคโอเค แต่แบบว่าก็หายไปประมาณช่วงนึงแล้วอยู่ดีพี่เขาทักมาหนูก็นึกหนูนึกในใจแล้วตอนแรกอันนี้รอบนี้จริงปะเนี่ย <laughs> สรุปมาจริง ๆ มาถึงที่โชว์รูมแล้วก็คือแบบวันนั้นจะ test ไม่ได้ test แล้วก็คือแบบมาจำแล้วก็เซ็นไฟแนนซ์วันเดียวผ่านเลยแล้วก็เนี่ยค่ะแต่งรถหนึ่งวันแล้วก็รับรถได้เลย
โอ้
ทุกอย่างเร็วมากเลย แล้วก็เพิ่งมารู้เมื่อตะกี้ว่ารู้อยู่แล้วว่าพี่เขาเป็นครู แต่เพิ่งรู้ว่าแบบเออพี่เขาซื้อไปเพราะว่าแบบไปใช้ในโรงเรียนก็รู้สึกแบบว่าปลื้มใจแทนด้วยก็แบบปลื้มใจแทนเด็ก ๆ ที่แบบว่าได้เจอครูแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้
พร้อมที่จะ support น้องๆเนาะ
เออเออพูดไม่ออกอ่ะมันอยู่ในใจอ่ะใช่ใช่คือแบบตื้นตันจริง
<laughs> ตื้นตัน
ๆ ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแทนเด็ก ๆด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณพี่ปีอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นคน sensitive กับแบบอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะ โครงการสำหรับออกรถฟอร์ดหนึ่งคันปันฝันหนึ่งคนค่ะ หากลูกค้าท่านใดหรือท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางโชว์รูมของเราได้เลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ปีด้วยนะคะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ